แต่กล้องมันจนให้มันไปกิน มันรับราชการเดือนแค่ 15,000 เอง 15,000 ขับรถมาทำงานไปกลับวันละ 100 กิโลค่าน้ำมัน200ต้องตัดผมอาทิตย์ละครั้งต้องมีไลน์เพราะนายสั่งงานทางไลน์ เดือน 15,000 ค่าใช้จ่ายปาเข้าไป 8,000 เหลือ 7,000 ไม่พอแดก เหลือ 7,000 ไม่พอแดกเพราะมันต้องไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ้างพ่อมันอีกจ้างลูกจ้าง2 คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไม่มีมาทำงานฉันให้วันละ 2,000 นะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ 4,000 แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์5 วันนั้นน่ะได้จากฉันไป 10,000 10,000 ฉันซื้อตู้เย็นให้มันใบหนึ่งนะ 9,000 มือสองถ้าของใหม่เนี่ยมันตก 24,000 เป็นแบบ19 คิวเป็นแบบ side by side คือเหมือนกับเปิดตู้เสื้อผ้าเปิดได้อย่างเงี้ย น่ะซื้อให้มันเพราะว่าซื้อทุเรียนให้มันแดก60 โล 2,500 ที่ไปตลาดไทยเนี่ยซื้อให้มันแดกเพราะแม่กินไม่ได้แม่ทำจมูกกินทุเรียนแล้วมันแสลงเดี๋ยวมันร้อนในแล้วจมูกมันจะเน่า ให้มันหมดเลย60 โล แล้วมันไม่มีที่แช่กูเลยซื้อตู้เย็นให้มันใบนึง เท่ากับปีใหม่ไทยเนี่ยกูให้ของขวัญมันคือทุเรียน60 โลกับตู้เย็นใบหนึ่งนะ กูเป็นคนใจกว้างรักลูกน้อง รู้หรือเปล่า แต่ไอ้พวกเหี้ยไงอุ้ยตะก้องได้แดกเปล่านั้นเนี่ยมันแดกหมดเลยนะกูยกให้มันไปแดก ไปแดกหัวปลาหม้อไฟก็ยกให้มันแดกอะล้นฟ้าเกินฟ้าเพราะว่า มันมาพ่อมันน่ะมาทำงานให้ฉันถึงเที่ยงคืน 4:30 ก็จะมาดูแลร้านข้างล่างอ่ะให้ถึงเที่ยงคืนปิดร้านก็เลยเอามาให้พวกมันกิน เพราะว่าลูกชายฉันเนี่ยมันจนมันไม่มีปัญญามาซื้อกินแบบนี้หรอก อีล้นฟ้าเกินฟ้าก็ผอม ก็เลยเอามาให้พวกมันกิน ไปกินอย่างวันนั้นไปกินที่ว่าปทุมธานีน่ะนะ เนี่ยก็ให้ตากล้องไปหมดนะ ฉันให้ตากล้องกลับบ้านหมดนะ ที่กินผัดหอยลายแล้วมันไม่อ้าให้มันไปให้พ่อมันกินแล้วก็ปูผัดพริกไทยดำนั่นให้มันเอาไปให้พ่อมันกินนะกับยำกับไอ้อะไรอ่ะ หอยขมอ่ะแกงคั่วหอยขมอ่ะฉันกินแค่คำเดียวนะนั้นนอกนั้นยกให้ตากล้องไปกินที่บ้านหมดเลย